ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຫຼິ້ນເກມ Free Fire ຢູຮູໄປ ເອີເຂົ້າໄປໄວ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ແມ່ນບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງປືນມື້ນີ້ນະເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງປືນ ອ່າ ປືນຫຍັງວະລືມລະ ເອີ ປືນອັນນີ້ນີ້ປືນອອກໃໝ່ ແຕ່ວ່າເຮົາສຸ່ມແລ້ວ ສຸ່ມມື້ນັ້ນແລ້ວມັນໄດ້ ເຮົາລືມບັນທຶກ ມື້ນີ້ເຮົາບັນທຶກໄວ້ແລ້ວເຮົາມາສຸ່ມຕົວນີ້ ເຮົາຊິເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນຕົວນີ້ເດີ້ ຕົວນີ້ແຫຼະ ບັດນີ້ແຫຼະ ບັດນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຊິໄປຫຼິ້ນຫຼິ້ນ สี่ วี สี่ เนาะທຸກຄົນ ຫຼິ້ນ สี่ วี สี่ ເດີທຸກຄົນເດີຈູຈູເລີ່ມເລີຍເລີຍບອກໄປ Let's go ยูฮู Let's go มาแล้วจ้า แต่ว่าเราสิบ่ซื้อปืนหยังมื้อนี้เราสิบ่ซื้อปืนหยังแต่เราบ่ไปใส่เลยฮ่าเฮาสิเฮ็ดแบบกินเกรียนตาแรกนี่สิบ่ซื้อหยังแล้วก็โอ้บ่ทันซุ่มเลยไปเราลองไปแบบบ่ต้องซุ่มเนาะไปไปไป go go อืมโดดโดดโดดเอาเลือดตายเลยเฮาบ่ลิ้นตานี้นะอ่า
First blood.
เอาเอาเอาไปมุนใหม่โดดโดดโดดหนึ่งสองเออเต้งอ้าวตายตาแรกเรายิงเกียนเนาะตาแรก
Triple kill.
ช่วยด้วย วินแรกเราชนะ วินที่สองมาจับเอาปืนตัวนี้บัดนี้นะเออโซสเต็ปจากบ้านนี่นะอื้อหือเอาเรื่อง go เด็ดเด็ดเด็ดไปไปไปมีคนหรือเปล่ามีหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเกมเราเราจะดูเราจะลากหัวอุ๊เข้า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 โดดไปเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยมันตั้งไอ้บอสเต็ปเออนี่เข้าหัวแล้วทุกคนหนึ่งหนึ่งหัวแล้วสองยังบ่ได้ครับ
First blood.
แต่ว่ายานให้เขาเข้าเนาะหัวเน้นหัวเน้นๆทุกคนดาวสามจังหวะนี้ซอมบี้ซอมบี้สิเจ็บซีได้บ่เห็นแล้วเห็นแล้วอืมลุดหัวตั้งไหนบ่แม่มึงเกือบเกือบได้
Triple kill.
ชนะ วินซ่องเขาชนะ ไปวินที่สามบัดนี้นะ วินที่สามนี่ตัวเดียวนี่แหละ ไป อ้าวตกเนี่ย เป็นไงเป็นโอ้ยมีตัวมีตัว อ้าวบ่เข้าหัวซ้ำแต่ว่า โอ้บ่เข้าหัว
First blood.
อุ้ยเนาะ เอ้าบักได้นอนอยู่ครับ หัว หัวเน้นๆทุกคนหัวเน้นๆ
Double kill. Triple kill.
โอ้ เรียบร้อยโชว์สเต็ปไป <laughs> วินสามวินสี่ตาสุดท้าย ของศิษนาซีสู้ได้บอทุกคน ซื้อปืนลูกซองเนาะเอาลูกซองกับอันนี้เนาะ อืมเกือบเกือบ นี่หนึ่งหัวทุกคนหนึ่งหัว
First blood.
เอาเอา ยิงเอานอนเนี่ย
Double kill.
เจ็บ จบ ได้ทีหนึ่ง สำเร็จแล้วไปทุกคนไปแล้วเด้อ